ครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้าง fan page Facebook กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปยัง Facebook slash page จากนั้นให้เราเลือก Create fan page ของเรานะครับ ว่าอยู่ในกลุ่มใด ผมขอเลือกกลุ่ม Entertainment นะครับ เกี่ยวกับ ก็จะมีหมวดให้เลือกนะครับ พวก Magazine Movie Music ก็ถ้าเรา fan page เกี่ยวกับอะไรเราก็เลือกตามนั้นนะครับ Professional Sport ผมขอเลือกมาสักอันนะครับ ผมขอเป็น Movie ดีกว่านะครับ ผมจะสร้าง fan page How to Movie อ๋อ มีชื่ออยู่แล้ว จากนั้นก็เป็นรูป อัพรูปนะครับ ก็มีรูปก็อัพ ผมก็ไม่ละไม่ไม่อัพนะครับ ก็ข้ามไปเรื่อยๆนะครับ เว็บไซต์ของ fan page เท่านี้นะครับ ง่ายๆ วิธีสร้าง fan page นะครับ แต่เราจะมาดูกันต่อกับวิธีการสร้าง Lightbox นะครับ ทำการ copy ยู อาร์ แอล นะครับ เอาเฉพาะแค่ตัวเลขนะครับ จากนั้นกดเข้าไปยัง Add Lightbox นะครับ Lightbox ก็จะโชว์ของ example ของเป็นแพลตฟอร์มของ Lightbox นะครับ จากนั้นก็วาง ยู อาร์ แอล ของ fan page เรานะครับ ก็จะได้ fan page ของเรานะครับ กำหนดขนาดสีได้นะครับ จากนั้นทำการ get code นะครับ เลือก iframe นะครับ ก๊อปโค้ดนี้นะครับ ไปไว้ใน บล็อกเราหรือว่าในเว็บไซต์เรานะครับ เดี๋ยวลองสาธิต มาสักหนึ่งเว็บครับ จากนั้นเราลองรันดูใน เครื่อง เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ บล็อกไลท์เอาไว้ติด Facebook หรือว่าบล็อกเรานะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปตอบ